สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้ารูซี่ครับ แปลงหญ้ารูซี่ปลูกใส่คูสาครับ งามๆ เลยครับ อันนี้ตัดไปมื้อเช้าครับ นี่ครับ แถวนี้ตัดไปมื้อเช้า เบิ่งความยาวของเพิ่นครับ ฝั่งทางนี้บ่ค่อยงามปานใดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เกือบเพียงแอวครับ นี่ เพียงแอวครับ 2 เดือนครับ อายุ 2 เดือน เพิ่นยาว กำลังยาวได้เต็มที่ครับ แต่ว่าหม่องปลูกนี่ ปลูกแต่ปีกายนี่ครับ นี่ครับ ปลูกแต่ปีกาย อันนี้ตอที่สองครับ ตอที่สอง ปีกายก็ตัดหลายเทื่อแล้วครับ แต่ว่านี่ตอที่สอง นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหม่องที่งามๆ ครับ นี่ ขนาดส่ำนี่ก็เพียงแอวแล้วครับ ก็ยังต้นตั้งดีอยู่ครับ ไปเบิ่งหม่องเพิ่นใกล้จะล้มครับ ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง หม่องอันนี้ทางนี่ก็บ่ค่อยยาวครับ ข้างๆ เพิ่นก็ยาว เขียวงามดีพี่น้องครับ นี่ หม่องนี้ก็แม่นได้นี่ครับ ที่เพิ่นอยู่หม่องที่หกๆ เพียงคอครับ พี่ เพียงคอ เพิ่นบ่ล้มนะครับ เพิ่นขึ้นนำต้นนี่ ต้นโกลห่างนี่ครับ โอ้ งามเขียวดีแฮงครับ เขียวครับ แถวนี้กำลังล้ม แถวนี้หม่องงามครับ นี่ครับ กะเพียงแอวคือกันครับ แต่ว่าล้มครับ แถวนี้ เพิ่นงาม เพิ่นอัว หม่องบ่อัวก็บ่ล้มครับ นี่คือแถวนี้ก็บ่ล้มครับนี่ เพียงแอว สูงเมตรหนึ่งครับ เพียงแอวเพียงสะดือครับ สูงเมตรหนึ่งก็บ่ล้ม หม่องเพิ่นบ่อัวครับ แปลงหญ้ารูซี่ ส่ำนี้พวมตัดดีครับ พวมตัดดี ตัดได้ไว ตัดได้ต้อมครับ คันเพิ่นได้ร่มแล้วสิตัดยากครับ อันนี้ครับ นี่ คันร่มแล้วตัดยากเลยครับ เพิ่นร่มทับกัน คันหญ้ารูซี่นี่ปล่อยให้ร่มหลายก็บ่ดีนะครับ เพราะว่าใบเพิ่นหลายครับ ใบเพิ่นหลายเพิ่นก็ทับกันเน่าครับ อันนี้ตัดมื้อวานครับ ตัดมื้อวานเริ่มแตกแล้วครับ นี่ครับ ตัดมื้อวาน เพิ่นก็เริ่มแตกขึ้นมา จากนี้ครับ นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้ารูซี่ ความตัดดีครับ ส่ำนี้ครับ จากเข่าไปหาแอว ความตัดดีก่อนเพิ่นจะร่มนะครับ ก่อนเพิ่นสิร่ม คันได้ร่มแล้วก็ตัดยาก ก็ตัดบ่ยากปานใดดอกครับ แต่ว่ามันจะมุ่นน่ะนะครับ เพราะว่าเวลาเฮาแกว่งใบมีดไปก็มุ่น คันเพิ่นได้ตั้งอยู่แบบนี้ ตัดไปมันจะต้อมกันไปเลยนะครับ หญ้ารูซี่ถึก คลิปนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหญ้ารูซี่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้แปลงอื่นๆ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่หม่องนี้ตัดไปครับ ตัดมื้อวานครับ ตัดมื้อวาน นี่ท่วมหลังเลยครับ ครับผม คลิปนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ นี่อันหญ้ารูซี่ คันเพิ่นเป็นลำแล้วเพิ่นก็ออกฮากแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันได้ร่ม คันเพิ่นได้ร่มมันก็ร่มลงมา ออกฮาก เตรียมออกฮาก เตรียมแผ่ แผ่ไปเต็มพื้นที่นี่ครับ นี่ อันนี้ตัดมื้อที่สองมันกำลังแตกขึ้นครับ กำลังแตก นี่กำลังออกฮาก แต่ว่าก็ตัดไปแล้วครับ นี่ต้นที่เพิ่นล้มครับ เพิ่นจะออกฮากตามข้อ ออกฮากตามข้อคือกันครับ นี่ครับ ออกฮากตามข้อเพื่อจะแผ่ไปเต็มพื้นที่ คือพื้นที่ว่างแบบนี้ครับ พื้นที่ว่างแบบนี้ มันก็จะล้มลงมา ล้มลงมา แตกฮากออกไป ปีที่ 3 ไปนี่ก็เต็มพื้นที่นี่ครับ เต็มพื้นที่แบบสวนหย่อมเลย จะบ่เป็นกอแบบนี้ครับ เพราะว่าตอนเพิ่นเกิดเพิ่นก็จะเกิดห่างๆ เกิดห่างๆ หม่องนี้หม่องพุ้นครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเริ่มกอใหญ่ขึ้นไป แล้วก็เริ่มแตกฮาก นี่ แตกฮากออกมาพื้นที่ว่าง แล้วก็สิแตกหน่อขึ้นมานี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ออกฮากคือกันครับ กับตอนี้ แผ่ดีครับ ข้อดีของหญ้ารูซี่ ปลูกไว้แผ่ดี ควายงัวมักครับ เพิ่นจะเป็นนุ่มๆ ครับ เป็นใบนุ่มๆ หยำง่ายเนาะครับ บ่แข็ง นี่ครับ บ่แข็งครับ สำหรับงัว งัวก็มักครับ ควายแฮ่งกินดีครับ อ่อนกว่าหญ้าหวายครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับพี่น้องครับ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ครับ ครับผม สวัสดีครับ